ผมชื่อรชานนท์ เอี่ยมละออนะครับ ปัจจุบันอายุ 42 ปีครับ ประกอบอาชีพนักบัญชีในสายงานตรวจสอบภายในครับผมอาการปวดคอเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดขึ้นโดยทั่วๆไปของลักษณะงานของผมนะครับ นักบัญชีทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกัน ก็คือว่านั่งทำงานนานๆนะครับ อยู่กับโต๊ะอยู่กับเอกสาร แล้วก็ประกอบกับความเครียดด้วยนะครับ เขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมซึ่งเป็นมานานมากตลอดอายุการทำงานประมาณสัก 20 ปีได้นะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็ช่วงเย็นๆนะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วก็เล่นเล่นกับลูกนะครับ คุยกันสนุกสนานดีก็เราก็ทานน้ำแล้วก็เกิดหัวเราะขึ้นมาพอหลังจากที่หัวเราะเสร็จสำลักน้ำครับพอสำลักน้ำอาการที่เกิดขึ้นคือเหมือนอาการไฟฟ้าช็อตนะครับช็อตตั้งแต่ศีรษะนะครับลงมาถึงขาเรายืนอยู่ครับเราทรุดลงไปเลยเหมือนร่างกายเราหมดแรงทั้งตัวเลยครับเลยทำให้เราไม่สามารถกลับไปนั่งทำงานได้ระยะเวลานานๆได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่คิดว่าจำเป็นต้องหาตัวช่วยหรือหาวิธีการรักษาอย่างจริงจังแล้วนะครับ คือกรณีนี้ครับผมเคยได้รับการ ผ่าตัดด้วยเลเซอร์มาครั้งหนึ่งแล้วก่อนที่จะมารักษาที่นี่นะครับผมซึ่งผ่าตัดในช่วงแรกก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นประมาณสักปีกว่าๆแล้วหลังจากนั้นอาการมันค่อยๆเริ่มกลับมาครับก็คืออาการเดิมเลยคอบ่าไหล่ ขึ้นไปที่คอลงมาที่แขนนะครับ แล้วก็ ไม่ดีขึ้นนะครับจนเกิดเหตุการณ์ที่แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่ว่าไฟฟ้าช็อตแล้วล้มลงไปแล้วมือไม้เริ่มหมดแรงครับผมจึงเป็นเหตุให้มาพบคุณหมอที่โรงพยาบาล Nakornthon ครับ หลังจากที่มาพบคุณหมอนะครับคุณหมอก็ให้คำแนะนำซึ่งเป็นคำแนะนำที่ไม่เคยได้รับคำแนะนำละเอียดแบบนี้เลยจากที่ผ่านๆมานะครับคุณหมอก็จะแจ้งว่าเรามีปัญหาด้านไหน กระดูกคอ C ไหนถึง C ไหนที่มีปัญหาอยู่นะครับซึ่งถ้าไม่รีบรักษานะครับก็อาจจะก่อให้เกิดอาการอัมพาตครึ่งซีกไปตามแนวที่คุณหมอได้แจ้งว่ากระดูกข้อนี้ข้อนี้ เกี่ยวกับอะไรแล้วก็คุณหมอก็แจ้งว่าในเคสของผมเนี่ยจะต้อง ดามเหล็กไหมต้องทำอะไรต้องทำยังไงมีแนวทางที่1แนวทางที่2แนวทางที่3แล้วก็ถ้าเกิดแนวทางสุดท้ายถ้าฉุกเฉินเกิดแบบนี้จะทำยังไงกับผมนะครับซึ่งท่านก็อธิบายละเอียดจนทำให้เราเกิดความมั่นใจนะครับ ถามว่ากังวลไหมกับการผ่าตัดครั้งที่2ไม่กังวลนะครับเพราะว่าคุณหมอแจ้งวิธีการอย่างละเอียดนะครับก็เป็นการผ่าตัดโดยการส่องกล้องนะครับ โดยทั่วๆไปผ่าตัดกระดูกคอนะครับก็ต้องคิดว่าผ่าจากข้างหลังใช่ไหมครับซึ่งคุณหมอแจ้งว่าไม่ใช่เราจะผ่าจากข้างหน้านะเราจะผ่าจากตรงคอบริเวณคอแล้วก็เอาท่อใส่เข้าไปแล้วก็มีเครื่องมือซึ่งแผลจะไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เจ็บตัวน้อยครับที่สำคัญคือเจ็บตัวน้อยอันนั้นคือส่วนสำคัญเลยกระบวนการที่ผมตัดสินใจทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่า น่าจะเป็นทางออกสำหรับผมครับผม กิจกรรมที่ประทับใจเลยนะครับก็คือว่า ของเดิมเนี่ยลูกผมรู้สึกตอนนี้อายุประมาณ10ขวบก็จะเริ่มเข้าวัยรุ่นก็จะมีการขอมางัดข้อกับลูกบ้างขอมางัดข้อกับพ่อบ้างนะครับแล้วก็ดันมือต่างๆไว้ตาม ภาษาเด็กผู้ชายนะครับ ก่อนที่จะเกิดอาการไฟช็อตเนี่ยเราก็งัดได้ตามปกตินะครับแต่หลังจากที่ อาการไฟช็อตร้าวลงแขนแล้วเนี่ยแรงมันหายไปครับเราสู้เด็กอายุ10ขวบไม่ได้ นะครับแล้วก็ หลังนั้นก็คืองานละเอียดทำไม่ค่อยได้เช่นอะไรครับให้เห็นตัวอย่างเลยร้อยเข็ม ได้ร้อยลงเข็มผมทำไม่ได้แล้ว นะครับเขียนหนังสือให้เป็นตัวครับทำไม่ได้พอหลังจากผ่าตัดไปเนี่ยค่อยๆกลับมาทีละน้อยนะครับร้อยเข็มยังไม่ได้อยู่ งัดข้อได้แล้วแรงมาแล้วนะครับแล้วก็เขียนหนังสือปัจจุบันเริ่มเป็นตัวแล้วนะครับก็ประทับใจครับตรงนี้ร้อยเข็มยังพยายามอยู่นะครับก็ยังพยายามอยู่แต่ผมคิดว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะได้นะครับผม เพื่อนๆที่ประสบปัญหาเดียวกันไม่ว่าอยู่ในวิชาชีพเดียวกันนะครับหรือวิชาชีพอื่นๆก็ตามนะครับถ้าปวดเมื่อยธรรมดาไม่เป็นไรนะครับคุณอาจจะเป็นแค่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อธรรมดาแต่เมื่อไหร่ที่มือเท้าชานะครับแล้วมีอาการช็อตนะครับผมแนะนำนะครับมาพบคุณหมอดีกว่านะครับอย่างที่นี่ผมคิดว่าตรงจุดนะครับแล้วก็ผ่าตัด ใช้ระยะเวลาสั้นเจ็บตัวน้อยแล้วก็แก้ไขได้ครับผมอย่าปล่อยทิ้งไว้เหมือนผมนะครับเพราะเราไม่รู้วันดีคืนดีวันหนึ่งเราอาจจะลุกขึ้นมาเดินเหินไม่ได้ก็ได้นั้นจะเป็นภาระกับครอบครัวเลยนะครับแล้วคิดดูว่า ลูกๆคนที่ต้องมาดูแลเราเขาจะลำบากขนาดไหนนั้นตัดสินใจได้เลยครับดูแลตัวเองก่อนดีกว่านะครับผมให้คำแนะนำได้เท่านี้ครับ